แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะแม่หน
ค่ะค่ะ
ู
ค่ะ ถ้าแฟนคลับทางช่องมาตามโค้งสุดท้ายแล้วแม่ว่าแม่ฝันดีบ่นะคะ แม่ได้แนวทางเป็นตัวใดยังเป็นตัวเก่าบ่นะคะแม่ค่ะว่าแม่สุกมันมาหลายงวดแล้วเนาะแต่ว่าอีแม่บอกเสียงดังๆได้เพราะว่าอีแม่บ่ได้ยินเสียงอีแม่ว่าซั่น
มื้อมื้อคืนนอนดึกบ่
อันสวดอิติปิโสแล้วก็นอน
ประมาณจักทุ่มครับ
นอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ล่ะ
สี่ทุ่มมานี่
จ้ะ
นอนลงนี่โดนบ่จังฝัน
โอ้ยจักแล้วนอนบ่หือเมียจักเที่ยฝันลึกๆเลย
อืม
ติ
ค่ะแม่
โอ้
ฝันว่าผู้เฒ่าตายว่าซั่น
ค่ะ
ผู้เฒ่าตายแล้วบัดนี้ ยืนกอกน้ำที่บัดเขาเลยมาเอาเสียกผูกขาสองขาแล้วบัดนี้เขาเลยเอามาแกงแกงไปแกงมาบัดนี้หรือมีเลือดสดๆน่ะไหลออกจากคอบ่มีหัวเด้
อืม ค่ะ
มันแปล
อืม
บ่มีหัว
ว่าหยังบัด
ฝันเป็นปริศนาเนาะค่ะ
แม่ฝันแบบนี้คันซื้อเลขมาแล้วมันสิเป็นความฝันแบบว่าเลขเข้าบ่หรือว่าเขาสิได้มาตีเอาอีกแม่ปกติทุกรอบแม่แม่
อืม หรือสิเป็นโตใหม่บ่หรือว่าจั่งใด
งวดอัน บ่บ่เป็นตัวใหม่เด้
โอ้ยแสดงว่าว่าว่าเลขว่าเข้าแล้วบ่
งวด งวด งวดตะกี้อันเออเราไปแล้วผู้เฒ่าตายแล้วบัดนี้กันบ่ได้ดอยได้หยังหาว่าแต่ว่าตายบัดนี้เขาน่ะเกิดเต็มทุ่งเต็มหน้า
อืม
ค่ะ
ฝันเห็นเขา
เขาวานหั่นแม่นเขาเขาเกิดเขียว
ฝันได้แล้วเลขตัวนี้ ถ้าฝันเห็นเขาสิโชคดีเด้อค่ะ
เบิดเต็มทุ่ง ลงไปทุ่งว่าซั่นลงไปทุ่งบัดนี้ก็เลยอั่นเขาน่ะเกิดขึ้นเป็นนอเป็นนอเขียวเต็มทุ่ง
ค่ะ
อืม
อืมอันนี้คือแม่ฝันเนาะ
หลังจากที่ผู้เฒ่าตาย
บัดนี้งวดงวดมันออกศูนย์หนึ่งหันกับฝันเด้
ค่ะ
เอาเงินมาเฮ็ดเออฝันว่าแต่เด็กน้อยตาย
ค่ะ
อืม
ทางบ่มักเลขสิบก็เลยบ่เอาฟืนเจ้าของ
อืม
อืมออกอย่างนี้เนาะ
มันก็เลยออกอันสิบแปดอันที่ฝันฝันก่อนอยู่บ้านเนาะฝันว่าปู่พญานาคแล้วลงไปในถ้ำบันก็เลยมาฝันก่อนมาเห็นถ้ำลำไยเด้ลงไปในถ้ำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
บ่เลิกเด้อันนี้ปู่ผาขาวนี่ก็เลยมาเขียนให้หนึ่งแปด
อ๋อแม่ก็เลยเอาแต่หนึ่งแปด
บัดนี้ แม่นพอตรงเต็งแล้วเลยโทษโทษให้เมียเราซื้อเราก็ได้อยู่
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ก็ได้ได้บุญหั่นล่ะสิบแปดหั่น
ค่ะ แต่ว่าหนึ่งศูนย์มาเอา
บ่บ่มัก
ค่ะบัดเงินที่ผ่านมาแม่ก็ได้อีก
งวดที่ผ่านมาก็เลยเอาเงินมาเฮ็ด
ค่ะ
เงินมาเฮ็ดบัดนี้ก็เลยได้เขาคันฝันเห็นเขาเห็นน้ำนี่มันเขาอยู่ที่แต่เขา
อืม
แม่นฝันดีแล้วค่ะฝันเห็นเขานะ
บัดนี้งวดนี้อีแม่ซื้อแล้วนี่ซื้อเป็นตัวใดเนี่ยแม่
เมื่อคืนนี่มาสวดเพิ่นเห็นสามหาน้ำกันเบิดทุกคน
สามห้า
อืม
แม่น
อ๋อเมื่อคืนที่อีแม่สวดนะ
แม่นเห็นน้ำกันเบิดทุกคนเพิ่นจวดเพิ่นอันพระอาจารย์เพิ่นสวดเจาะหนัง
อ๋อ ค่ะ ค่ะอยู่ในเอ็นสวดอยู่ในถ้ำลำไยเฮาเนี่ยเนาะแม่เนาะแม่มาปฏิบัติธรรมนี่จักมื้อแล้วแม่
มาแต่มือเอาเงินมาเฮ็ด
ตั้งแต่เอาเหรียญล่อหามาเฮ็ดมาค่ะ
แม่นแล้วก็แล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาใหม่
โอ้มาใหม่บ่นี่แม่
จ้า
อ๋อ กลับบ้านแล้วก็มาใหม่มาปฏิบัติธรรมก่อนหวยสิออกอีก แต่เมื่อคืนซองเห็นเลขเป็นตัวใดเนี่ยก็แม่
โอ้ยแม่ก็บ่มักเลขแนวอื่นแม่สิซื้อแต่เลขเงินนี่ล่ะ
เลขเงินตัวใดบัดนี้แม่แม่มัก
อืม
เลขเงินอันแม่ก็มักเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะ
นี่ มักเก็ตหนึ่ง
มักหลายตัวนี้เนาะค่ะ
แม่น
มักตัวเดียวบ่แม่
เจ็ดหนึ่งกับสามหาตัวสวดเงินนี่ล่ะ
อืม
อืมเก็ตหนึ่งกับ
เมื่อคืนเพิ่นสวดจอหนังหลายตาอยู่สิบกว่าคนก็เห็นนำกันเบิด
ค่ะ
เก็ตหนึ่งกับสามห้า
ค่ะ
แม่น
แม่มักตัวนี้
แม่นแม่แม่ว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะห้าสาม
อ๋อ
อันพระเพิ่นนั่งอยู่เสียนบ่
ค่ะ
ไปบอกผู้ใดเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็บ่เห็นแม่ก็เลยเห็นเลขห้า
ค่ะ
แล้วก็เลขสามงามงาม
อ๋อบาทที่นี่
อ๋อแม่เห็นน่ะ
แม่นพระพุทธรูปเพิ่นนั่งอยู่น่ะ
อืม นี่บ่แม่ว่าทะรูปอยู่นี่บ่
อืม
บ่พระพุทธรูปสามองค์ที่เพิ่นตากแดดแม่
โอ้
เพิ่น
เอา
อยู่เทิงๆด้านเทิงคุณน่ะ
นั่งอยู่แม่นองค์ขาวๆนี่เห็นเห็นเห็นอยู่วงมือเพิ่นนี่
อืม
เห็นห้า แล้วก็เห็นสาม
อีแม่ไปสวดอยู่เทิงๆคุณบอกเมื่อคืนนี่
อืม
ย่างไปก็เห็นไปเบิ่งมือได้
โอ้
โอ้ยยังไปเบิ่ง
ก็เห็น เดี๋ยวนี้ก็เห็น
โอ้อีแม่ย่างไปหาโอ้ขนขนลุกเลยแม่
อืม คนมีโศกเนาะค่ะนี่
ย่าง ย่างไปก็เห็น งวดก่อนไปเห็นอยู่ใบไม้ก็เห็นเก้าหนึ่งเด้
ค่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้แม่หนูจำได้อยู่อีแม่ว่าอยู่
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ผู้ใดก็ว่าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบัดนี้ยายยายผู้มานำกันเพิ่นเลยว่าเห็นเก้าเก้าหนึ่งก็เลยอีหยังคือเก้าหลายตัวแท้ว่าซั่น
เออเพิ่นว่าอยู่กับอันผู้ที่เพิ่นได้หมากกล้วยแม่นบ่แม่งวดที่แล้วเพิ่นเห็นอยู่
มันก็เลยออกอีหลี แม่น
หาแปดบ่
หมากกล้วยเพิ่นก็หาแปด
มากกล้วยเพิ่นอันสองห้าแปด
แม่น
บัดลงไปในถ้ำก็เห็นสองห้าแปดเบิดทุกคน
อืม
อืม
นี่หน่อยก็ออกก่อนแลนก็ไปในถ้ำมันสิเห็นอยู่ในถ้ำ
ค่ะ นิดหน่อยเนาะ
อันพอสวัยแล้วก็มาไทยก็เห็นน้ำกันเห็นน้ำกันเบิดทุกคน
ค่ะ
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 งวดนี้แหละเห็นสามหาน้ำกันเบิด
เอา
อืม
อยู่วัดเห็นหยังก็เห็นสามหาไปน้ำใบไม้ใบหยังก็เห็นจังซี่
พี่น้องบัดนี้
งวดนี้น่ะ
ฟังดีๆ
แม่น
เห็นสามหาเบิดไปไสก็ได้
เด้อค่ะ คุณแม่หนูคนมีโชคเด้อค่ะ
ทวนความฝันให้ฟังใหม่หน่อยแม่
ฝัน
อื
<laughs> เจ้าว่าที่เขาว่าเขาได้อผู้เฒ่ามันก็เป็นสิเป็นเก่าบ่มันสิ
ม ค่ะ
เขาสิตีเอาอีกอยู่บ่หรือว่าเลขมันอยู่แล้วมันตายแล้วแม่แม่เห็นฝันเห็นคนตายแล้วแม่
ตายให้เลขอยู่แล้ว เนาะ
แล้ว
วันเลขเขาสิอยู่แล้วบ่
เจ้าผู้เฒ่าข้อขาด
นั่นล่ะพระอาจารย์แล้วว่ามันตายแล้วเขามัดไว้แล้วว่าซั่น
อืมมัดไว้ใส่ตัวนี้แล้วเนาะ
ผู้ ผู้เฒ่านี่ผู้หญิงผู้ชายครับผม
ผู้หญิงจ้ะ
เป็นผู้หญิง
แม่น
อืม
บ่ บ่มีหัวแม่นบ่
บ่บ่มีหัวเห็น
บ่มีหัวว่าซั่น
เห็นแต่ค้อนเห็นแต่เขามัดขาใส่กันไว้แล้วเขาก็เสียกจับแกงจังซี่
อืม อืม
อืม
แล้วบัดนี้อันเลือดนี่ก็ไหลออก
ไว้ออกจากข้อเนาะแม่เนาะ
แม่น
ฝันเห็นคนตายดีว่าญาติมันเลขแม่อยู่แล้วอยู่
ไหลออก
เนาะ
จังว่าให้มันอยู่แน่เที่ยก่อนกับฝันเห็นคนตายเด้มันก็อยู่อีหลี
นั่นเห็นบ่ เพราะว่าลัทลัทธิของมัน
ผู้ใดก็ตีใส่แต่ศูนย์ศูนย์เนาะมันมันผัดบ่มีเด้บัด
อืม อืม
เลขเข้าแต่เขา
ค่ะ
เลขเหรียญล่อหาสองเจ็ดหนึ่งนะ
อัน
แม่นจ้ะสองเจ็ดหนึ่ง
กับห้าหกศูนย์
กับอัน
กับ
ศูนย์หาหนึ่ง
หาหนึ่ง
กับศูนย์ห้าหนึ่ง
แม่นเขาจับแต่เนื้อมันสิเป็นหกแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เป็นหก
อืม
ตัวหนึ่งมันสิเป็นหนึ่งแล้วแต่เขาสิจับมากเอา
ก็คือว่าเจ็ดหนึ่งกับหาหนึ่งเป็นเลขเหรียญเล่าหา
แม่ก็มาเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
อืมเป็นหนึ่งหลายเนาะค่ะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
มาในถามแน่นหายไปบ่อยู่ถ้ำลำไยย่ำกลางเว้นมือสองมือเมื่อนี้ไปหาซื้อเลขบ่
แม่นจ้ะ
ไปฮอดไสบัดนี้
ไปหอดอันศิลาในสามหมอ
ว่างสามหมอแล้วแล้วหลังจากหันไปไส
หลังจากนั้น
ไปอำเภอใดจะตัวกันเด้อได้มาหลายได้นี่เนาะ
<laughs>
ให้ว่า
ก็พากันไปหาลอตเตอรี่โดยเฉพาะ
อ๋อหาลอตเตอรี่โดยเฉพาะ
ก็แม่น
อืมหมานเนาะแม่คือว่าในงวดที่ผ่านแม่มาแม่ได้หลายแสนแม่นอีหลีบ่แม่
ก็ได้อยู่ได้พอได้ใส่
ว่าอะไรใส่
แม่แม่สิเป็นคนซื้อเลขหลาย
ค่ะ
คันมักตัวใดคือทุ่มตัวนั้น
ค่ะ
คันสมมุติว่าซื้อเลขบ่กลับเลยเด้งวดงวดเอาเงินไปสวดเป็นบ่เพิ่นว่าหาเก้าก็หาเก้าคันเลขออกเก้าหานี่บ่ได้
โอ้ ค่ะ อืม
อืม
มันเป็นจังซั่นคันซื้อนี่ซื้อซื้อน้อยบ่เป็นต้องซื้อหลาย
ค่ะอย่างหน่อยรักสองแสนขึ้นแม่นบ่อีแม่นี่
แม่นบนล่างนี่ต้องติดเลย
แม่น ในงวดที่ผ่านมาแม่ว่าโศกหมานได้พ่อได้ใส่พี่น้องสองแสนนะคะพ่อได้ใส่อี
แม่น
ก็จะใส่ที่สองแสน
แม่เนาะค่ะเนาะ หมาน
บัดนี้บัดนี้ก็ว่าสิเอาอันหลักล้านพุ่นล่ะ
ป้าด
ถ้ามันออก
ป๊าด
ครับเอาสาธุให้ได้เนาะ
ค่ะมันออกตัวนี้ก็คือได้หลักล้าน
คันออกตัวนี้ให้ได้ล้านเลยเนาะแม่
ครับ
แม่น
ป๊าดเอาพี่น้องแม่แม่หนูเพิ่นว่าเสียวหลักล้านนะคะงวดนี้
คัน คันเอาหน่อยมันก็บ่พอสิได้เฮ็ดหยัง
บ่พอสิได้เฮ็ดได้สร้างน้ำเพิ่นเนาะแม่เนาะ
ครับ
แม่นเฮามาใส่แนวนั้นแนวนี้ลูกขอแล้วก็เบิดไป
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาเพิ่นมันได้เฮ็ดได้สร้างวัดซอยเพิ่นแล้วเนาะแม่เนาะงวดนี้
แม่น แม่น สมเพิ่นเอามาให้เป็นเกียน
ค่ะ
ครับ
เจ็ดหนึ่ง
เอามาให้เป็นแหบเป็นเป็นเป็นเกียนเนาะเป็นหีบเนาะ
ฝัน
อืม
ฝันเอาเพิ่นเอากำไลมาให้
ฝัน เออแม่ได้หลายครับ
มื้อคืนนี่เห็นเลขอยู่ขันน้ำหมู่บ่บอกสู่ฟังได้บ่อยู่ในงานพิธีเมื่อคืน
เห็นเพิ่นสวดจอหนัง
สวดจอหนัง
เพิ่นสวดเป็นจอ
เพิ่นกลางเพิ่
สวดจอหนัง
หนัง
นกลางคือจังจอหนังเท่านี้คือ
นั่นไหมจอนั่น
อ่าครับผม
จัง จอหนังเท่านี้เพิ่น
ผ่าขาวกลางค่ะ
อ๋อ
อันที่แรกมันบ่มีผ้าขาวเพิ่นเลยเอากระดาษ เอ สี่ มานั่น
โอ้มากลางเฮ็ดคือจอหนัง
อืม แม่น
ค่ะ
ครับ
เห็น
จอหนังก็ยังอยู่อยู่เนาะแม่เนาะตอนนี้แต่ว่าเลขมันบ่มีมันขึ้นแต่ตอนสวด
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่กี้อาจารย์แล้วลงมาแต่พิษโลกเราอยู่นครไทยเนาะ
ค่ะ
แต่กี้ก็พากันได้ไปอันผาป่าเพิ่นถือเลขนำเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นมาสวดจอหนังนี่ล่ะเพิ่นบ่ได้แต่กี้บ่เอาเงินเอาหยังไปเฮ็ดเพิ่นไปสวดจอหนังบัดนี้เพิ่นเลยว่าอันเลขนี่มันทับกันว่าซั่นเลขหลักร้อยนี่มันมันสิเป็นศูนย์หรือสี่นี่ล่ะเพียงสองหานี่มันอยู่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
ป่านเพิ่นก็เลยว่าเลขหลักร้อยนี่เอาศูนย์ใส่กับสี่ใส่แล้วมันเลยออกศูนย์สองหา
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือ
บัดนี้ให้อีแม่ย้ำให้บัดนี้ว่าโตที่ซื้อนักที่สุดคือตัวใดแม่เอา
แม่อันอันแม่ก็ว่าสิซื้อเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะ
เจ็ดหนึ่งหนักสุด
แม่นเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ตัวสามหาหาหนึ่งนี่ร่อง
แม่นแม่ว่าสิซื้อตัวเดียวคือสามหา
สามหา
อืมสามหาหาสามตัวเห็นอยู่พระพุทธรูปองค์ขาวๆเห็นไหม
โอ
นี่เพิ่นเฮ็ดมือขึ้นจังซี่ขั้นส่วนนี้ขึ้นมานี่คือเลขบุญเด้
้ ค่ะ
ครับ
อ๋อไม่คิดว่า
อืม
อือฮึ
สามหาเป็นบน
นั่น
เนี่ยเพราะว่าแม่แม่เคยไปเซาพระอยู่อันนครพนมแม่นบ่
ค่ะ
ไปเซาพระนาคปลูกมาสี่พันกว่าบาทไปเซาอยู่นครพนม
ค่ะ
ค่ะ
ป่านนี้ยังมาแรงมากลูกชายก็เลยว่าอีแม่ตอนเราเห็นเลขมันหูมาจากขาปูว่าซั่น
อืม
ขาปูขาหมองหัวเขาเพิ่นน่ะคันส่วนลงไปนี่มันเป็นเลขล่างคันขึ้นมานี่เป็นเลขบน
ตำก็อึกลงไปเรียกล่าง
ค่ะ
แม่น
อืม
บานนี้ก็น้องปอนเห็นตัวใด ปอนเห็นสองหาว่าซั่นมันก็ออกสองหาล่าง
อืม
โอ้ยเนาะ
คืองวดนี้แม่คิดว่าสามหาเป็นบุญแท้เพราะว่าไกลส่วนนี้ขึ้นไป
บ่ได้ขึ้น แม่น แม่นเพราะว่ามันอยู่มือเด้ เพราะว่าอยู่มือนี่เห็นหาเห็นหาคักคักสามก็เป็นสามเลยเด้ไปเบิ่งเอามันสิเป็นแปดมันบ่เป็นว่าซั่น
ค่ะ
มันก็เป็นสาม
ไปเบิ่งมือได้ก็เป็นตัวเก่า
แม่นก็เที่ยวไปเบิ่งอยู่เรื่อย
พาไปเบิ่งตอน
<laughs> เมื่อวานนี้ก็ไปลักไปผู้เดียวไปเบิ่ง
ค่ะ
เมื่อ
ค่ะ
เมื่อนี้สิไปไสครับเห็นแต่งตัวลักษณะนี้ต้องเดินทางแน่นอน
อัน มื้อนี้อันว่าสิเอาเงินไปจ่ายค่าเลขเขา สิไปโอนเงินใส่ค่าเลข
เอาแม่อีหยังดนใจให้ไปไปเบิ่งเด็กไปพอเด็กอีหยังดนใจไป
เอามื้อหันก็ไป ก็ไปเทก็ว่าสิไปอธิษฐานว่าสิมาสร้างวัดให้ได้หลังคาเด้อย่าเอ้ยจับใส่ ให้บังเอิญเห็นเลขว่าซั่น
อ๋อ
สิเป็นล่างเป็นบนลูกก็บ่ว่าลูกซื้อทั้งล่างทั้งบนหั่นล่ะว่าก็เลยไปเบิ่งเอ้ามือหม้องนี้เพิ่นคือบ่ทาสีมันลอกบอกว่าซั่น
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเหลียวไปเลยเอิ้นหมู่มาเบิ่งหมู่ก็บ่เห็นเด้
อ๋อเห็นแต่แม่ผู้เดียว
แม่น
อืม
อ้าวเราต้องไปเบิ่งเรื่องนี้เนาะ
สรุปว่าสิซื้อตัวนี้ละสามหากับเจ็ดหนึ่ง
แม่นแม่น
ค่ะ
มันเห็นหาสาม
หาสาม
เห็นหาสาม
แม่นบัดนี้อั่นมาฝันว่าเจ้าของแต่งตัวงามงาม แต่งตัวงามงาม
หลังจากเห็นเลขแล้ว
ฝัน ฝันมาขึ้นมาอั่นขึ้นมาสิเอาเลขเนี่ยฝันว่าเจ้าของผู้งามนุ่งสูทงามงามว่าซั่น
อ๋อ
ค่ะ
ฝรั่งเหรอมามักว่าซั่น
อืม
อืม
ฝรั่งขี่เรียมามักแต่เก่าขันฝันจังซี่คันว่าเจ้าของผู้งามมันออกเลขอายุเลขอายุห้าสาม
โอ้ตรง
ฝันว่า
ห้าสิบ
กับเลข
มีคน
สาม
อายุอีก
มามักกับแห้งเขาแล้วเลขแม่
อ่า
แม่นละต้นนี้
ฝรั่งฝรั่งมามักว่าซั่นฝรั่งเนี่ย เป็นฝรั่งขี่เรียมาโอ้ยมามักว่าซั่น
ค่ะ
อีแม่ที่ดังไงดังเลยงวดนี้
นี่ต้นนี้
อายุแม่ก็หาสิบสามปี แถมไปเห็นยุพระ
แม่น
เอาพี่น้องบัดนี้
อีกหาสิบสาม ยุพระพุทธรูปอีกหาสาม
แล้วมันก็ตรงกับเลขพระอาจารย์
เอา ตรงกับเรียกพระอาจารย์อีก
ครับ
อืม
เอาถือว่าโศกมาเนาะแม่เนาะค่ะแต่ขอขอบคุณขอบคุณอีแม่เด้อที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับเพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้าจักมันสิถือว่าบ่ถือเนาะจ้า
จะเป็นแนวทางเนาะแม่ผิดถือ
ครับผม
จ้า
กับบ่ว่ากันนะคะ
ขอบคุณแม่หนูหลายๆครับ
ค่ะขอบคุณเด้อค่ะ
ขอบคุณเด้อค่ะแม่
สวัสดีคร
ขอบคุณค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
เอาไปเบิ่งเลขกันฟ้ามือขอว่ะ
โอเคเจ้า
แม่
แม่
เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่หน
ค่ะค่ะ
ู
ค่ะ ถ้าแฟนคลับทางช่องมาตามโค้งสุดท้ายแล้วแม่ว่าแม่ฝันดีบ่นะคะ แม่ได้แนวทางเป็นตัวใดยังเป็นตัวเก่าบ่นะคะแม่ ค่ะว่าแม่สุกมันมาหลายงวดแล้วเนาะแต่ว่าอีแม่บอกเสียงดังๆได้เพราะว่าอีแม่บ่ได้ยินเสียงอีแม่ว่าซั่น
มื้อมื้อคืนนอนดึกบ่
อันสวดอิติปิโสแล้วก็นอน
ประมาณจักทุ่มครับ
นอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ล่ะ
สี่ทุ่มมานี่
จ้ะ
นอนลงนี่โดนบ่จังฝัน
โอ้ยจักแล้วนอนบ่หือเมียจักเที่ยฝัน
อืม
อืม
ลึกๆเลย
สิ
ค่ะแม่
โอ้
ฝันว่าผู้เฒ่าตายว่าซั่น
ค่ะ
ผู้เฒ่าตายแล้วบัดนี้ยืนกองน้ำอยู่บัดเขาเลยมาเอาเสียกผูกขาสองขา แล้วบัดนี้เขาเลยเอามาแกงแกงไปแกงมาบัดนี้หรือมีเลือดสดๆน่ะไหลออกจากคอบ่มีหัวเด้
อืม ค่ะ
มันแปล
อืม
บ่มีหัว
ว่าหยังบัด
ฝันเป็นปริศนาเนาะค่ะ
แม่ฝันแบบนี้คันซื้อเลขมาแล้วมันสิเป็นความฝันแบบว่าเลขเข้าบ่หรือว่าเขาสิได้มาตีเอาอีกแม่ปกติทุกรอบแม่แม่
อืม หรือสิเป็นโตใหม่บ่หรือว่าจั่งใด
งวดอัน บ่บ่เป็นตัวใหม่เด้
โอ้ยแสดงว่าว่าว่าเลขว่าเข้าแล้วบ่
งวด งวด งวดตะกี้อันเออเราไปแล้วผู้เฒ่าตายแล้วบัดนี้กันบ่ได้ดอยได้หยังหังว่าแต่ว่าตายบัดนี้เขาน่ะเกิดเต็มทุ่งเต็มหน้า
อืม
ค่ะ
ฝันเห็นเขา
เขาวานหั่นแม่นเขาเขาเกิดเขียว
ฝันได้แล้วเลขตัวนี้ ถ้าฝันเห็นเขาสิโชคดีเด้อค่ะ
เบิดเต็มทุ่ง ลงไปทุ่งว่าซั่นลงไปทุ่งบัดนี้ก็เลยอั่นเขาน่ะเกิดขึ้นเป็นนอเป็นนอเขียวเต็มทุ่ง
ค่ะ
อืม
อืมอันนี้คือแม่ฝันเนาะ
หลังจากที่ผู้เฒ่าตาย
บัดนี้งวดงวดมันออกศูนย์หนึ่งหันกับฝันเด้
ค่ะ
เอาเงินมาเฮ็ดเออฝันว่าแต่เด็กน้อยตาย
ค่ะ
อืม
ทางบ่มักเลขสิบก็เลยบ่เอาฟืนเจ้าของ
อืม
อืมออกอย่างนี้เนาะ
มันก็เลยออกอันสิบแปดอันที่ฝันฝันก่อนอยู่บ้านเนาะฝันว่าปู่พญานาคแล้วลงไปในถ้ำบันก็เลยมาฝันก่อนมาเห็นถ้ำลำไยเด้ลงไปในถ้ำบ่
ค่ะ ค่ะ
อืม
เลิกเด้อันนี้ปู่ผาขาวนี่ก็เลยมาเขียนให้หนึ่งแปด
อ๋อแม่ก็
ค่ะ
บัดนี้
เลยเอาแต่หนึ่งแปด
แม่นพอตรงเตียงแล้วเลยโทษโทษให้เมียเราซื้อเราก็ได้อยู่
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ก็ได้ได้บุญหั่นล่ะสิบแปดหั่น
ค่ะ แต่ว่าหนึ่งศูนย์บ่เอา
บ่บ่มัก
ค่ะบัดงวดที่ผ่านมาแม่ก็ได้อีก
งวดที่ผ่านมาก็เลยเอาเงินมาเฮ็ด
ค่ะ
เงินมาเฮ็ดบัดนี้ก็เลยได้เขาคันฝันเห็นเขาเห็นน้ำนี่มันเขาอยู่ดีแต่เขา
อืม
แม่นฝันดีเด้อค่ะฝันเห็นเขานะ
บัดนี้งวดนี้อีแม่ซื้อแล้วนี่ซื้อเป็นตัวใดเนี่ยแม่
เมื่อคืนนี่มาสวดเพิ่นเห็นสามหาน้ำกันเบิดทุกคน
สามห้า
อืม
แม่น
อ๋อเมื่อคืนที่อีแม่สวดนะ
แม่นเห็นน้ำกันเบิดทุกคนเพิ่นจวดเพิ่นอันพระอาจารย์เพิ่นสวดเจาะหนัง
อ๋อ ค่ะ สาดอยู่ในเอ็นสวดอยู่ในถ้ำลำไยเฮาเนี่ยเนาะแม่เนาะแม่มาปฏิบัติธรรมนี่จักมื้อแล้วแม่
มาแต่มือเอาเงินมาเฮ็ด
ตั้งแต่เอาเหรียญล่อหามาเฮ็ดมาค่ะ
แม่นแล้วก็แล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาใหม่
โอ้มาใหม่บ่นี่แม่
จ้า
อ๋อ กลับบ้านแล้วก็มาใหม่มาปฏิบัติธรรมก่อนหวยสิออกอีกแต่เมื่อคืนซองเห็นเลขเป็นตัวใดเนี่ยก็แม่
โอ้ยแม่ก็บ่มักเลขแนวอื่นแม่สิซื้อแต่เลขเงินนี่ล่ะ
เลขเงินตัวใดบัดนี้แม่แม่มักนี่
อืม
เลขเงินอันแม่ก็มักเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะ
มักเก็ตหนึ่ง
มักหลายตัวนี้เนาะค่ะ
แม่น
มักตัวเดียวบ่แม่
เจ็ดหนึ่งกับสามหาตัวสวดเงินนี่ล่ะ
อืม
อืมเก็ตหนึ่งกับ
เมื่อคืนเพิ่นสวดจอหนังหลายตาอยู่สิบกว่าคนก็เห็นน้ำกันเบิด
ค่ะ
เก็ตหนึ่งกับสามห้า
ค่ะ
แม่น
แม่มักตัวนี้
แม่นแม่ว่าว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะห้าสามอันพระเพิ่นนั่งอยู่เสียนบ่
อ๋อ ค่ะ
ไปบอกผู้ใดเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็บ่เห็นแม่ก็เลยเห็นเลขห้าแล้วก็เลขสามงามงาม
ค่ะ
อ๋อบาทที่นี่
อ๋อแม่เห็นน่ะ
แม่นพระพุทธรูปเพิ่นนั่งอยู่น่ะ
อืม นี่บ่แม่ว่าท่านรูปอยู่นี่บ่
อืม
บ่พระพุทธรูปสามองค์ที่เพิ่นตากแดดแม่
โอ้
เพิ่น
เอา
อยู่เทิงๆด้านเทิงคุณน่ะ
นั่งอยู่แม่นองค์ขาวๆนี่เห็นเห็นเห็นอยู่วงมือเพิ่นนี่เห็นห้า
อืม
แล้วก็เห็นสาม
อีแม่ไปสวดอยู่เทิงๆคุณบ่เมื่อคืนนี่
อืม
ย่างไปก็เห็นไปเบิ่งมือได้
โอ้
โอ้ยยังไปเบิ่ง
ก็เห็น เดี๋ยวนี้ก็เห็น
โอ้อีแม่ย่างไปหาโอ้ขนขนลุกเลยแม่
อืม คนมีโศกเนาะค่ะนี่
ย่าง ย่างไปก็เห็น งวดก่อนไปเห็นอยู่ใบไม้ก็เห็นเก้าหนึ่งเด้
ค่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้แม่หนูจำได้อยู่อีแม่ว่าอยู่
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ผู้ใดก็ว่าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบัดนี้ยายยายผู้มานํกันเพิ่นเลยว่าเห็นเก้าเก้าหนึ่งจะเลยอีหยังคือเก้าหลายตัวแท้ว่าซั่น
เออเพิ่นว่าอยู่กับอันผู้ที่เพิ่นได้หมากกล้วยแม่นบ่แม่งวดที่แล้วเพิ่นเห็นอยู่
มันก็เลยออกอีหลี แม่น
ห้าแปดบ่
หมากกล้วยเพิ่นก็หาแปด
มากล้วยเพิ่นอันสองหาแปด
แม่น
บัดลงไปในถ้ำก็เห็นสองหาแปดเบิดทุกคน
อืม
อืม
นี่หน่อยก็ออกก่อนแลนก็ไปในถ้ำมันสิเห็นอยู่ในถ้ำ
ค่ะ นิดหน่อยเนาะ
อันพอสวัยแล้วก็มาไทยก็เห็นน้ำกันเห็นน้ำกันเบิดทุกคน
ค่ะ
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 งวดนี้แหละเห็นสามหาน้ำกันเบิด
เอา
อืม
อยู่วัดเห็นหยังก็เห็นสามหาไปน้ำใบไม้ใบหยังก็เห็นจังซี่
พี่น้องบัดนี้
งวดนี้น่ะ
ฟังดีๆ
แม่น
เห็นสามหาเบิดไปไส
เด้อค่ะ
แม่น
ก็ได้
คุณแม่หนูคนมีโชคเด้อค่ะ
ทวนความฝันให้ฟังใหม่ในอยแม่
ฝัน
อื
<laughs> เจ้าว่าที่เขาว่าเขาได้อผู้เฒ่ามันก็เป็นสิเป็นเก่าบ่มันสิ
ม ค่ะ
เขาสิตีเอาอีกอยู่บ่หรือว่าเลขมันอยู่แล้วมันตายแล้วแม่แม่เห็นฝันเห็นคนตายแล้วแม่
ตายให้เลขอยู่แล้ว เนาะ
แล้ว
วันเลขเขาสิอยู่แล้วบ่
เจ้าผู้เฒ่าข้อขาด
นั่นล่ะพระอาจารย์แล้วว่ามันตายแล้วเขามัดไว้แล้วว่าซั่น
อืมมัดไว้ใส่ตัวนี้แล้วเนาะ
ผู้ ผู้เฒ่านี่ผู้หญิงผู้ชายครับผม
ผู้หญิงจ้ะ
เป็นผู้หญิง
แม่น
อืม
บ่ บ่มีหัวแม่นบ่
บ่บ่มีหัวเห็น
บ่มีหัวว่าซั่น
เห็นแต่ค้อนเห็นแต่เขามัดขาใส่กันไว้แล้วเขาก็เสียกจับแกงจังซี่
อืม อืม
อืม
แล้วบัดนี้อันเลือดนี่ก็ไหลออก
ไหลออกจากข้อเนาะแม่เนาะ
แม่น
ฝันเห็นคนตายดีว่าญาติมันเลขแม่อยู่แล้วอยู่
ไหลออก
เนาะ
จังว่าให้มันอยู่แน่เที่ยก่อนกับฝันเห็นคนตายเด้มันก็อยู่อีหลี
นั่นเห็นบ่ เพราะว่าลัทลัทธิของมันอืม
ผู้ใดก็ตีใส่แต่ศูนย์ศูนย์เนาะมันมันผัดบ่มีเด้บัด
อืม
เลขเข้าแต่เขา
ค่ะ
เลขเหรียญล่อหารสองเจ็ดหนึ่งนะ
อัน
แม่นจ้ะสองเจ็ดหนึ่ง
กับห้าหกศูนย์
กับอัน
กับ
ศูนย์หาหนึ่ง
หาหนึ่ง
กับศูนย์ห้าหนึ่ง
แม่นเขาจับแต่เนื้อมันสิเป็นหกแม่นบ่
ครับอืม
ค่ะ
ตัวหนึ่งมันสิเป็นหนึ่งแล้วแต่เขาสิจับมากเอา
ก็คือว่าเจ็ดหนึ่งกับหาหนึ่งเป็นเลขเรียนเล่าหา
แม่ก็มาเก็ตหนึ่ง
ค่ะ
อืมเป็นเงินหลายเนาะค่ะ
เก็ตหนึ่งหนึ่งเก็ต
บ้านให้ถามแน่นหายไปบ่อยู่ถ้ำลำไยยามกลางเว้นมือสองมือมื้อนี้ไปหาซื้อเลขบ่
แม่นจ้ะ
ไปฮอดไสบัดนี้
ไปหอดอันกีฬาในสามหมอ
ว่างสามหมอแล้วแล้วหลังจากหันไปไส
หลังจากนั้น
ไปอำเภอใดจะตัวกันเด้อได้มาหลายได้นี่เนาะ
<laughs>
ให้ว่า
ก็พากันไปหาลอตเตอรี่โดยเฉพาะ
อ๋อ หาลอตเตอรี่โดยเฉพาะอืมหมานเนาะแม่คือว่าในงวดที่ผ่านแม่มาแม่ได้หลายแสนแม่นอีหลีบ่แม่
แม่น ก็ได้อยู่ได้พอได้ใส่
เพราะอะไรใส่
แม่แม่จะเป็นคนซื้อเลขหลาย
ค่ะ
คันมักตัวใดคือทุ่มตัวนั้น
ค่ะ
คันสมมุติว่า ซื้อเลขบ่กลับเลยเด้งวดงวดเอาเงินไปสวดเป็นบ่เพิ่นว่าหาเก้าก็หาเก้าคันเลขออกเก้าหานี่บ่ได้
โอ้ ค่ะ อืม
อืม
มันเป็นจังสั่นคันซื้อนี่ซื้อซื้อน้อยบ่เปลี่ยนต้องซื้อหลาย
ค่ะย่างหน่อยรักสองแสนขืนแมันบ่อีแม่นี่
แมนบนล่างนี่ต้องติดเลย
แม่น ในงวดที่ผ่านมาแม่ว่าโศกหมานได้พ่อได้ใส่พี่น้องสองแสนนะคะพ่อได้ใส่อี
แมน
ก็จะใส่ที่สองแสน
แม่เนาะค่ะเนาะ หมาน
บัดนี้ บัดนี้ก็ว่าสิเอาอันหลักล้านพุ่นล่ะ
ป้าด
ถ้ามันออกค่ะมัน
ป๊าด
เอาสาธุให้ได้เนาะ
ออกตัวนี้ก็คือได้หลักละ
คันออกตัวนี้ให้ได้ล้านเลยเนาะแม่
ครับ
แมน
ป๊าดเอาพี่น้องแม่แม่หนูเพิ่นว่าเสียวลักล้านนะคะงวดนี้
คัน คันเอาหน่อยมันก็บ่พอสิได้เฮ็ดหยัง
บ่พอสิได้เฮ็ดได้สร้างน้ำเพิ่นเนาะแม่เนาะ
ครับ
แมนเฮามาใส่แนวนั้นแนวนี้ลูกขอแล้วก็เบิดไป
ค่ะ
ค่ะ
เอาเพิ่นมันได้เฮ็ดได้สร้างวัดซอยเพิ่นแล้วเนาะแม่เนาะงวดนี้
แมน แมน สมเพิ่นเอามาให้เป็นเกียน
ค่ะ
ครับ
เจ็ดหนึ่ง
เอามาให้เป็นแหบเป็นเป็นเป็นเกียนเนาะเป็นหีบเนาะ
ฝัน
อืม
ฝันเอาเพิ่นเอากำไลมาให้
ฝัน เออแม่ได้หลายครับ
มื้อคืนนี่เห็นเลขอยู่ขันน้ำหมู่บ่บอกสู่ฟังได้บ่อยู่ในงานพิธีเมื่อคืน
เห็นเพิ่นสวดจอหนัง
สวดจอหนัง
เพิ่นสวดเป็น
เพิ่
สวด
จอหนัง
นกลางเพิ่นกลาง
จอหนัง
นั่นไหมจอนั่น
คือจังจอหนังเฮานี่คือจัง
อ่าครับผม
จอหนังเฮานี่เพิ่น
ผ่าขาวกลางค่ะ
อ๋อ
อันที่แรกมันบ่มีผ้าขาวเพิ่นเลยเอากระดาษ เอ สี่ มานั่น
โอ้มากลางเฮ็ดคือจอหนัง
แม่น
ค่ะ
ครับ
เห็น
จอหนังก็ยังอยู่อยู่เนาะแม่เนาะตอนนี้แต่ว่าเลขมันบ่มีมันขึ้นแต่ตอนสวด
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่กี้อาจารย์แล้วลงมาแต่พิษโลกเราอยู่นครไทยเนาะ
ค่ะ
แต่กี้ก็พากันได้ไป อันผาป่าเพิ่น ถือเลขน้ำเพิ่นเพิ่นให้ เพิ่นมาสวดจอหนังนี่ล่ะเพิ่นบ่ได้แต่กี้บ่เอาเงินเอาหยังไปเฮ็ดเพิ่นไปสวดจอหนังบัดนี้เพิ่นเลยว่าอัน
อืม
เลขนี่มันทับกันว่าซั่น เลขหลักร้อยนี่มันมันสิเป็นศูนย์หรือสี่นี่ล่ะเพียงสองหานี่มันอยู่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
บัดเพิ่นก็เลยว่าเลขหลักร้อยนี่เอาศูนย์ใส่กับสี่ใส่แล้วมันเลยออกศูนย์สองหา
ค่ะ
ค่ะ
นี่ คือ
บัดนี้ให้อีแม่ย้ำให้บัดนี้ว่า โตที่ซื้อหนักที่สุดคือตัวใดแม่เอา
แม่อันอันแม่ก็ว่าสิซื้อเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะ
เจ็ดหนึ่งหนักสุด
แม่นเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ตัวสามหาหาหนึ่งนี่ร่อง
แม่นแม่ว่าสิซื้อตัวเดียวคือสามหา
สามหา
อืมสามหาหาสามตัวเห็นอยู่พระพุทธรูปองค์ขาวๆเห็นไหม
โอ
นี่เพิ่นเฮ็ดมือขึ้นจังซี่
้
ขั้นส่วนนี้ขึ้นมานี่คือเลขบุญเด้
ค่ะ
ครับ
อ๋อไม่คิดว่า
อืม
อือฮึ
สามหาเป็นบน
นั่น
เนี่ยเพราะว่าแม่แม่เคยไปเซาพระอยู่อันนครพนมแม่นบ่
ค่ะ
ไปเซาพระนาคปลูกมาสี่พันกว่าบาทไปเซาอยู่นครพนม
ค่ะ
ค่ะ
ป่านนี้ยังมาแรงมากลูกชายก็เลยว่า อีแม่ ตอนเราเห็นเลขมันหูมาจากขาปูว่าซั่น
อืม
ขาปูขาหมองหัวเขาคนนี้ คันส่วนลงไปนี่มันเป็นเลขล่างคันขึ้นมานี่เป็นเลขบน
ตำก็อึกลงไปเลย
ค่ะ
แม่น
ล่าง
อืม
บานนี้ก็ น้องปอนเห็นตัวใด ปอนเห็นสองหาว่าซั่นมันก็ออกสองหาล่าง
โอ้ยเนาะ
อืม คืองวดนี้แม่คิดว่าสามหาเป็นบนแท้เพราะว่าไกลส่วนนี้ขึ้นไป
บ่ได้ขึ้นลง แม่นเพราะว่ามันอยู่มือเด้ เพราะว่าอยู่มือนี่เห็นหาเห็นหาคักคักสามก็เป็นสามเลยเด้ไปเบิ่งเอามันสิเป็นแปดมันบ่เป็นว่าซั่น
ค่ะ
มันก็เป็นสาม
แต่เพิ่งมือได้ก็เป็นตัวเก่า
แม่นก็เที่ยวไปเบิ่งอยู่เรื่อย
ใครไปเบิ่งตอน
<laughs> เมื่อวานนี้ก็ไปลักไปผู้เดียวไปเบิ่ง
ค่ะ
มื้อ
ค่ะอืม
มื้อนี้สิไปไสครับเห็นแต่งตัวลักษณะนี้ต้องเดินทางแน่นอน
อัน มื้อนี้อั่นว่าสิเอาเงินไปจ่ายค่าเลขเขา
<laughs>
สิไปโอนเงินใส่ค่าเลข
เอาแม่อีหยังดนใจให้ไปไปเบิ่งเลขไปพอเลขอีหยังดนใจไป
เอามือหันก็ไป ก็ไปเทศก็ว่าสิไปอธิษฐานว่าสิมาสร้างวัดให้ได้หลังคาเด้อย่าเอ้ยจับใส่ให้บังเอิญเห็นเลขว่าซั่น
อ๋อ
สิเป็นล่างเป็นบนลูกก็บ่ว่าลูกซื้อทั้งล่างทั้งบนหั่นล่ะว่าก็เลยไปเบิ่งเอ้ามือหม้องนี้เพิ่นคือบ่ทาสีมันหลอกบอกว่าซั่น
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเหลียวไปเลยเอิ้นหมู่มาเบิ่งหมู่ก็บ่เห็นเด้
อ๋อเห็นแต่แม่ผู้เดียว
แม่น
อืม
อืมเราต้องไปเบิ่งเรื่องนี้เนาะ
สรุปว่าสิซื้อโตวนี่ละสามหากับเจ็ดหนึ่ง
แม่นแม่น
ค่ะ
มันเห็นหาสาม
หาสาม
เห็นหาสาม
แม่นบัดนี้อั่นมาฝันว่าเจ้าของแต่งตัวงามงามแต่งตัวงามงามฝันฝันมาขึ้นมาอั่นขึ้นมาสิเอาเลขเนี่ยฝันว่าเจ้าของผู้งามนุ่งสูทงามงามว่าซั่น
หลังจากเห็นเลขแล้ว อ๋อ
ค่ะ
ฝรั่งเหรอมามักว่าซั่น
อืม
อืม
ฝรั่งขี่เรียมามักแต่เก่าขันฝันจังซี่คันว่าเจ้าของผู้งามมันออกเลขอายุเลขอายุห้าสาม
โอ้ตรง
ฝันว่า
ห้าสิบ
กับเลข
มีคน
สามปี
อายุอีก
มามักกับแห้งเขาแล้วเลขเนี่ย
อ่า
แม่นละต้นนี้
ฝรั่งฝรั่งมามักว่าซั่นฝรั่งเนี่ยเป็นฝรั่งขี่เรียมาโอ้ยมามักว่าซั่น
ค่ะ
อีแม่ที่ดังไงดังเลยงวดนี้
คือต้นนี้
อายุแม่ก็หาสิบสามปีแถมไปเห็นอยุพระ
แม่น
เอาพี่น้องบ้านนี้
อีกหาสิบสาม ยุพระพุทธรูปอีกหาสาม
แล้วมันก็ตรงกับเลขพระอาจารย์
เอา ตรงกับเรียกพระอาจารย์อีก
อืม
เอาถือว่าโศกมาเนาะแม่เนาะค่ะแต่ขอขอบคุณขอบคุณอีแม่เด้อที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับเพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้าจักมันสิถือแล้วมาถือเนาะจ้า
จะเป็นแนวทางเนาะแม่พิดถือ
ครับผม
จ้า
กับบ่ว่ากันนะคะ
ขอบคุณแม่หนูหลายๆครับสสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
ไปเบิ่งเลขกับตามือขอว่ะ
โอเคเจ้า
อือ